สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้กลับมาเจอกับผมแวน เค เอฟ ซี เช่นเคยแปลวันนี้เราก็อยู่กันในช่วงของ Player World ซึ่งเราจะมาพูดถึงเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะคนนั้นๆ หรือสถิติเจาะลึกของนักเตะต่างๆจากทั่วทุกมุมโลก หากท่านผู้ชมคนไหนสนใจ อยากรู้เรื่องราวหรือสถิติของนักฟุตบอลคนไหน ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลย เราอ่านกันทุกคอมเมนต์เลยนะครับ และเรื่องราวในวันนี้ เราจะมาพูดถึงหนึ่งในกองกลางยุคปัจจุบันที่คนหลายคนต่างยอมรับว่านี่แหละคือหนึ่งในกองกลางที่เก่งที่สุดในโลก ที่มีหลายคนได้ขอเข้ามา เขาก็คือเควิน เดอบรอยน์และในวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่ากว่าเขาจะมายืนอยู่ในจุดนี้ได้ เขาผ่านจุดตกต่ำอะไรมาบ้าง จากการเป็นดาวรุ่งที่มีอนาคตอันรุ่งโรจน์ที่ Chelsea แต่เขากลับถูกใครบางคนสกัดเอาไว้ ถูกเขี่ยทิ้งไปอยู่เยอรมัน แต่ปัจจุบันเขากลับมายิ่งใหญ่ และถล่มทุกอย่างที่ขวางหน้า มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ความเก่งของเควิน เดอบรอยน์เราคงแทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยมั้ง กับการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกถึงสองครั้ง แชมป์ เอฟ เอ คัพอีกหนึ่งครั้ง ลีกคัพอีกสี่ครั้ง และอังกฤษซูเปอร์คัพอีกหนึ่งครั้ง เรียกได้ว่าเขาเก็บถ้วยไปเต็มตู้กับแมนซิตี้เป็นนักเตะที่สร้าง impact ให้กับทีมได้อย่างชัดเจนเลย แต่เส้นทางชีวิตของเขาไม่ได้ถูกโรยมาด้วยกลีบดอกกุหลาบมาตั้งแต่แรก ต้องย้อนกลับไปในสมัยที่เขายังเป็นดาวรุ่งอยู่ที่ Chelsea ต้องบอกก่อนเลยว่าเราไม่มีทางไปถึงจุดสูงสุดได้ โดยที่ไม่มีใครเกลียดเราเลย ยกตัวอย่างเช่นอย่างโรนัลโดหรือเมสซี่ก็ตาม ขณะที่ทั้งสองคนนั้นก็เป็นสุดยอดนักเตะระดับเทพแล้ว ก็ยังไม่วายจะมีคนเกลียดเขา เพราะว่าชอบอีกคนนึงมากกว่า แต่สำหรับเควิน เดอบรอยน์หนึ่งในคนที่เกลียดเขาคงจะเป็นใครไม่ได้ นอกจากโจเซ่ มูรินโญ่ ที่เก่งเดอบรอยน์ทำผลงานได้อย่างเฉิดฉาย แต่พอถูกซื้อตัวมา Chelsea เขากลับไม่ได้รับความมั่นใจจาก The Special One เลยทำให้ถูกปล่อยยืมตัวไปให้เวอร์เดอร์เบรเมนตั้งแต่ฤดูกาลแรกที่เขาย้ายไป พอเขากลับมาในฤดูกาลที่สอง เขาก็หวังว่าจะได้รับโอกาสจากมูรินโญ่มากขึ้นในการลงเล่น แต่ไม่เลย เขาถูกดองอยู่บนม้านั่งสำรองจนกลายเป็นกิมจิรสเยี่ยม ทุย จนกระทั่งเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสาม มูรินโญ่ได้เรียกเดอบรอยน์เข้าไปเพื่อโชว์สถิติของเขาว่าเขาทำไปเพียงแค่ศูนย์ประตูและหนึ่งแอสซิสต์ ซึ่งมันยิ่งทำให้เขาสูญเสียความมั่นใจไปกันใหญ่ ลงเล่นก็ไม่ได้เล่นยังจะมาเสือกโดนด่าอีก โอ้ เขาก็เลยยิ่งรู้สึกว่ามูรินโญ่นั้นไม่ได้ต้องการตัวเขาอยู่ในทีมเลย ดังนั้นเดอบรอยน์จึงขอย้ายทีม ซึ่งมูรินโญ่ก็ยินดีและจัดกระเป๋าส่งเขาไปอยู่วูฟบวกเลย และชีวิตของดาวรุ่งคนนี้ก็ดูเหมือนจะมาถึงทางตัน แต่อย่างที่เรารู้กัน เควิน เดอบรอยน์เป็นคนเงียบๆ เขาไม่ค่อยพูดอะไร แต่เขาเป็นนักเตะที่มีสปิริตและอารมณ์ร่วมในเกมสูงมาก ขณะที่เพื่อนร่วมทีมชาติเบลเยียมของเขา อย่างทีโบคูตัว แอบแทงข้างหลังขโมยแฟนสาวของเขาไปดื้อๆ เขายังเล่นด้วยกันได้อย่างไม่มีปัญหาเลย ซึ่งเราเคยได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้กันไปแล้ว หากท่านผู้ชมสนใจสามารถกดข้างบนเพื่อเข้าไปดูคลิปได้เลย สมัยตอนที่เขาอยู่เก๊ง เขาเคยตะคอกดุนักเตะระดับสตาร์ของทีม ที่ยังดูไม่ทุ่มเทมากพอแม้เขาจะเพิ่งมีอายุได้เพียง สิบเก้า ปีเท่านั้น ซึ่งนี่แหละคือหนึ่งในจุดเด่นที่พาเขาทะยานสู่ความเป็นสุดยอดกองกลางแห่งยุคที่วูฟบวก เดอะบรอยน์เฉิดฉายเป็นอย่างมาก ในฤดูกาลที่สองที่เขาอยู่กับทีม เขาทำแอสซิสต์ไปถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง สร้างสถิติแอสซิสต์มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของลีก ในปี สองพันสิบห้า เขาชนะรางวัลผู้เล่นที่ดีที่สุดในเยอรมัน และนั่นทำให้ทีมดังๆทั่วโลกต่างเริ่มมาสนใจในตัวเขาไม่ว่าจะเป็น พี เอส จี หรือ Bayern Munich แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะมาร่วมทัพกับเรือใบสีน้ำเงิน อย่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้ และความมหัศจรรย์ก็ได้เริ่มต้นขึ้นในฤดูกาลที่สองของเขา เมื่อเป๊ปกวาร์ดิโอลาได้ย้ายเข้ามาเป็นผู้จัดการทีม เป๊ปเคยพูดไว้ว่า เควิน ฟังนะ นายสามารถเป็นผู้เล่นท็อป ห้า ของโลกได้อย่างง่ายดายเลย และเขาก็ทำมันจริงๆ ความไว้วางใจที่เป๊ปมอบให้เดอะบรอยน์ทำให้เขาได้ปล่อยพลังออกมาอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นลูกแอสซิสต์ที่เหนือชั้น ลูกยิงทั้งใกล้ทั้งไกลที่แม่นเหมือนจับวาง ลูกยิงฟรีคิกสุดอันตราย เขามีหมด ในปีนี้เดอะบรอยน์ได้สร้างสถิติใหม่ โดยการกลายเป็นผู้เล่นที่ทำ ห้าสิบ แอสซิสต์ได้เร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีก ซึ่งเขาเคยได้พูดถึงส่วนสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้เขามีวันนี้ได้ก็คือภรรยาและครอบครัวของเขานั่นเอง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Player World ในวันนี้ ก็อยากจะฝากข้อคิดกับเรื่องนี้เอาไว้ว่า จงอย่ายอมแพ้กับเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ตั้งแต่แรก ต่อให้มันจะมีอุปสรรคหรือใครก็ตามที่โผล่มาขัดขวางเรา ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน แล้วเราก็โฟกัสไปกับเป้าหมายของเราอย่างเต็มที่ เหมือนอย่างที่เควิน เดอบรอยน์ทำนะครับ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับ และถ้าหากท่านผู้ชมคนไหนชอบเรื่องราวแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปกับ Football World ด้วยนะครับ และถ้าอยากรู้เรื่องราวอะไรอีก ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาข้างล่างได้เลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ